ค่ะ แล้วก็ถ่ายคลิปนี้นะคะ อยู่ที่ทุ่งนา ชนบทนอร์เวย์ค่ะ เป็นทุ่งดอกฟันสิงโตนะคะ บนเขา สวยงามมากค่ะ ถ่ายรูปถ่ายทั้งภาพนิ่งภาพนอนเลยนะคะ ฟันสิงโต นี่จักรยานคู่ใจ ข้างล่างเป็นธารน้ำไหล ธารน้ำค่ะ นุ่นเมือง รถวิ่งผ่าน แล้วก็เป็นอำเภอ ทางนู้นเป็นโรงเรียน แล้วก็ร้านค้าบุติก สวยงามค่ะ ธรรมชาติ ค่ะ นานาชอนอนชนบทนอร์เวย์นะคะ ธรรมชาติ ดอกเขาจะสวยแต่เวลาแก่แล้วมันจะเป็นสีขาว มันจะฟุ้งทั่วเมือง มันเป็นถนน เป็นอำเภอเมือง โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกด Subscribe ค่ะ สวัสดีค่ะ นานาชอนอนชนบทนอร์เวย์ค่ะ